สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังสือดีมีให้ฟัง โดยสำนักหอสมุดแห่งชาติ กรมศิลปากร สำหรับวันนี้ขอเสนอหนังสือ เรื่องเที่ยวที่ต่างๆ ภาคที่ 2 ครั้งที่ 12 พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรามารับฟังเรื่องราวกันต่อเลยนะครับ พระราชนิพนธ์เรื่องพระเขี้ยวแก้วทรงเมื่อเสด็จประพาสลังกาทวีป แห่เประหระ พระเจ้าแผ่นดินในลังกาชั้นหลังๆลงมา ย่อมเป็นเชื้อสายแห่งลือ เป็นฮินดูโดยมาก เพราะฉะนั้นในเมืองแกนดีจึงได้มีเทวสถานอย่างฮินดูเป็นอันมาก เป็นธรรมเนียมที่ต้องแห่พระเป็นเจ้าของฮินดูทุกปี ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับพระพุทธศาสนา ครั้นเมื่อพุทธศักราช 2318 พระเจ้ากรุงลังกาได้เชิญพระสงฆ์กรุงสยาม ออกไปให้อุปสมบทชำระพระพุทธศาสนา ให้พระสงฆ์ประพฤติอยู่ในศีลบริสุทธิ์อย่างสูงเสร็จแล้ว พระอุบาลีเถระเจ้าได้ยินเสียงอื้ออึง ตระเตรียมการที่จะแห่พระเป็นเจ้าฝ่ายฮินดู ดังนั้นจึงได้ถวายพระพรแก่พระเจ้าแผ่นดินในเวลาเย็นวันนั้นว่า ควรที่จะเชิญพระสถูปขึ้นประดิษฐานเหนือช้างพระที่นั่ง แห่ไปหน้าพระเป็นเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้การบูชาทั้งหลายนี้เป็นพุทธบูชา แต่พระสงฆ์ทั้งปวงหาได้เข้ากระบวนแห่หรือช่วยจัดการอันใดไม่ นอกจากให้ยืมช้างวัดและพระเจดีย์ซึ่งทำประหนึ่งว่าทรงพระทันตธาตุแต่หาได้มีพระทันตธาตุในนั้นไม่ กับทั้งมณฑปเงินกะไหล่ทอง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ กระบวนแห่นี้ได้แห่เป็นเวลากลางคืน สว่างไปด้วยแสงใต้ ประโคมสังแตรค้องกองปี่ และมีคนโลดแล่นเต้นรำไปในกระบวน ช้างที่ทรงพระเจดีย์นั้น ปกคลุมไปด้วยผ้าสักหลาดแดงติดขลิบทอง ที่ผ้าคลุมหน้าใต้ขโมดลงมา ปักไหมทองเป็นพระพุทธรูปนั่ง มีเครื่องสูง บังสูน จามอน ทำด้วยแพรสีต่างๆ แต่รูปร่างไม่เหมือนเครื่องแห่ของเรา เหมือนตาลิปัตวินัยทร วินัยธรรมหัวเมือง หรือตมุใบดีกาบ้างต่างๆ เมื่อข้าพเจ้าไป เขาก็จัดการแห่นี้ขึ้นให้ดูเป็นการพิเศษ และแห่ผ่านมาหน้าที่อยู่ แต่ข้าพเจ้าหาได้ออกไปดูไม่ ซึ่งกล่าวถึงได้ดังนี้ เพราะเขาจัดมาเรียงราย ตามทางพร้อมทั้งเครื่องประโคมต่างๆ ตลอดสองข้างทาง ในเวลาที่จะขึ้นไปบนวิหารพระเขี้ยวแก้วนั้นด้วย เรื่องพระสงฆ์ลังกา เวลาที่ข้าพเจ้าไปอยู่น้อยนักไม่พอที่จะไต่สวนอันใด อาศัยแต่สังเกตด้วยตาและฟังคำเล่าบอกบ้างเล็กน้อยคงได้ความว่าแยกหมู่แยกคณะกันเป็นอันมากไม่มีผู้ใดเป็นใหญ่บังคับบัญชาทั่วไป ฝ่ายอาณาจักรก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอันใด ในการศาสนา เขาไม่ได้รื้อถอนคุมเหงเหมือนครั้งโปรตุเกสแต่อาศัยที่ไม่มีผู้ใดจะตราสินข้อที่ถูกที่ผิดหมู่ใดมีทิฏฐิอย่างใดก็ประพฤติตนไปตามทิฏฐิตนที่เป็นหมวดใหญ่หรือต่างวงกันอยู่นั้นสามจำพวกคืออุบาลีวงศ์หรือในหนึ่งเรียกว่าสยามวงศ์นี้มากทั่วไปทั้งเกาะพวกที่สอง คืออมรปุระวงศ์หรือมรัมมวงศ์พวกพม่าพวกหนึ่ง มักจะอยู่ตามชายทะเลฝ่ายใต้ พวกที่สามคือรามันวงศ์ตั้งขึ้นใหม่ก็ตั้งอยู่ตามชายทะเลเหมือนกัน ในสามพวกนี้แบ่งกันออกไปอีกพวกละหลายๆคณะไม่อยู่ในบังคับกันมีทิฏฐิต่างๆกันเป็นต้นว่าพวกอุบาลีวงศ์โดยมากไม่ห่มคลุมเลยจะไปแห่งหนึ่งแห่งใดก็ห่มผ้าควายเท่านั้นไม่ใช้ราชตะคดอกอีกพวกหนึ่งห่มคลุม และเลิกผ้าขึ้นข้างล่างเหมือนอย่างพระมหานิกายในสองพวกนี้ก็เถียงกันข้อที่เถียงนั้นก็เลวทรามเต็มทีพวกที่ไม่ห่มคลุมอ้างว่าไม่เห็นรูปพระพุทธเจ้าที่ทำไว้แห่งไรห่มสองไหล่พวกที่ห่มคลุมแต่เลิกผ้าข้างล่างทราบลัทธิธรรมยุติกาในกรุงเทพบ้าง ค้นวินัยพบลงเนื้อเห็นด้วยว่าไม่สู้เป็นปริมณฑล เปลี่ยนแปลงแหวกผ้าทางลูกบวบยกลูกบวบขึ้นบ่าแต่คงม้วนขวาอยู่ตามเดิมแต่พวกอื่นห่มอย่างรามันคือม้วนซ้ายแต่ไม่ยกชายผ้าในขึ้นบ่าหรืออย่างไร พาดขึ้นไปบนบ่าแล้วแลเห็นผิดกันกับธรรมยุติกาที่ห่มคล้ายธรรมยุติกามีอยู่น้อยองค์ที่ได้เข้ามากรุงเทพข้างฝ่ายรามันถือไม่ใช้รองเท้าไม่กั้นร่มใช้แต่ใบตาลป้องศีรษะ ไม่ห่มแพรพวกไม่ห่มคลุมนั้นมักใช้จีวรแพรต่วนเหลืองอนุวาตเล็กๆกั้นร่มแพรสวมรองเท้าอยู่ข้างจะสูง คนในเกาะลังกา ย่อมสรรเสริญพระรามัญนิกายมากกว่านิกายอื่นๆ พระสงฆ์ข้างฝ่ายเมืองแกนดีไม่สู้เอื้อเฟื้อในการสั่งสอนมาก ข้างฝ่ายท่าอยู่ข้างจะเอื้อเฟื้อและรู้ตื้นลึกหนาบาง อุบาลีวงศ์บางนิกายโกนคิ้ว ดูอาการกิริยาคล้ายพระกรุงเทพ เห็นว่าต้องการอยากจะประพฤติเหมือนพระในกรุงมาก ข้อเถียงกันต่างๆมีมากนัก ข้าพเจ้าจะไม่กล่าวในที่นี้ การปกครองฝ่ายอังกฤษถือเหมือนราษฎรสามัญ ข้าพเจ้ามีความสงสัยมาก ว่าถ้าทำผิดด้วยอาณาจักรไม่ถึงปาราชิกแล้ว เขาจะลงโทษทั้งเพศสมณะหรือประการใด แต่ครั้นเมื่อถามขึ้นก็กั้นหัวเราะไม่ได้ ด้วยไม่ควรจะเขาเช่นนั้นเลย คือเมื่อทำผิดอันใดที่โทษควรจำคุก เขาก็ให้เสื้อกางเกงที่สำหรับคนคุกแต่ง จะสึกหรือมิสึกก็ตามใจ เมื่อต้องสวมเสื้อกางเกงแล้ว ก็เป็นพระต่อไปไม่ได้อยู่เอง จบพระราชนิพนธ์เรื่องพระเขี้ยวแก้ว ทรงเมื่อเสด็จประพาสลังกาทวีปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กลับมาพบกับรายการหนังสือดีมีให้ฟัง โดยสำนักหอสมุดแห่งชาติ กรมศิลปากร ในเรื่องเที่ยวที่ต่างๆ ภาคที่ 2 ครั้งที่ 13 เรื่องไปเมืองเตอร์กี พระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ในครั้งต่อไป ขอบพระคุณสำหรับการรับฟังสวัสดีครับ